จุดปฐมกระเบนเหน็บ
ตอนนี้จะมาสาธิตจุดปฐมกระเบนเหน็บกันนะครับ
ตำแหน่งจุดปฐมกระเบนเหน็บ
ตอนนี้เราจะสาธิตวิธีการกดจุดปฐมกระเบนเหน็บ ก่อนอื่นต้องกำหนดจุดกระเบนเหน็บก่อน ก่อนอื่นเราหาจุดก้นกบ ตรงกลางไล่มาต่ำที่สุดก็คือจุดนี้ หลังจากเจอแล้ววางนิ้วพาดขึ้นมา ด้านข้างกว้างแค่นี้ ก็พอแล้วนะครับแค่นี้พอ ครับถ้าเราเจอแล้วนี่คือจุดกระเบนเหน็บ ไล่ขึ้นไปลองกดดูว่าใช่กระดูกไหม ถ้ายังไม่ใช่ เห็นได้ชัดว่ากระดูกอยู่นี่ ก็คือตรงนี้คือจุดสูงสุดของมัน จากก้นกบให้ขึ้นมาแค่ไหนก็ประมาณเท่านี้ก็พอครับ ครับหลังจากหาเจอแล้วเมื่อกำหนดจุดออกมากันได้แล้ว เราลองมาดูตำแหน่งของสันหลังเอว สันหลังเอวคือแบบนี้ ครับ เราจะเห็นว่ากระเบนเหน็บกว้างกว่าเอวมากประมาณเท่าหนึ่ง เมื่อหาเจอแล้วเราจะมาดูสันหลังเอว กระเบนเหน็บตรงกลางยังมีอะไร กระดูกเส้นหนึ่งครับ ตำแหน่งในจุดนี้ก็อยู่ประมาณนี้ระยะสักเท่านี้ เรามาเทียบกระเบนเหน็บกับตำแหน่งขอบกระดูกสะโพกกันดีกว่านะครับ จุดแรกจะอยู่ราวตรงนี้นี่ก็คือจะมีกระดูกคั่นเอาไว้ ตรงนี้ก็กระดูก นี่ก็เป็นกระดูกนะครับ ครับพอเราหาเจอแล้วเราค่อยมาดูตำแหน่งกระเบนเหน็บ มันจะไล่เป็นเส้นตรง จะเป็นเส้นแบบนี้ ไล่ตรงลงมา ไล่ตรงลงมาจะแบ่งออกเป็นสี่จุด ผมกดจุดที่หนึ่ง นี่จุดที่สอง ไปจุดที่สาม และจุดที่สี่ ครับจะอยู่แนวเส้นตรง ถึงจุดที่สี่ก็จะโค้งลงต้องกดลึกมากถึงไปขยับได้ ตอนนี้จะทำให้ทุกท่านดูกันนะครับ มือซ้ายคอยประคองไว้แล้วแขนขวาก็คว่ำฝ่ามือลง แล้วกดศอกลงไป โน้มตัวให้อยู่ในมุมประมาณเก้าสิบองศา ครับจากนั้นก็กดขึ้นลง ในแต่ละจุด กดราวๆ เจ็ดถึงแปด ครั้ง ครับต่อมาเป็นจุดที่สอง มาจุดที่สาม ครับจุดที่สี่ถ้าเบาเกินไปมันก็จะลื่นลงไป จะต้องกดลึกลงไปก่อนค่อยขยับนวด ครับ พอกดด้านนี้เสร็จแล้วเราก็มาหาจากฝั่งนี้กันบ้างนะครับ วางหนึ่งนิ้ว ระยะห่างประมาณนี้หาดูว่ามีกระดูกไหม จากจุดนี้ขึ้นไปก็เป็นกระดูก ดังนั้นจุดแรกอยู่ประมาณนี้ จากกระดูกเป็นเส้นตรงลงมามันลงมาแบบนี้ และจะแบ่งประมาณสี่จุด ก็คือแบ่งสี่จุดแบบนี้ ครับจะเป็นเส้นตรงแบบนี้คงเห็นตำแหน่งชัดแล้วเราจะต้องถอยหลังไปสักหน่อยใช้มือซ้ายประคอง แล้วก็เหมือนเดิม จะกดทับลงไป วางเป็นเก้าสิบองศาแล้วกดลงแบบขึ้นลง กดแต่ละจุดราว เจ็ดถึงแปด ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ ไปจุดที่สอง มาจุดที่สาม แล้วจุดที่สี่ ตรงนี้ต้องกดลึกหน่อยไม่งั้นมันจะถลายลงไป นี่ก็คือวิธีการกดจุดปฐมกระดูกกระเบนเหน็บครับ
จุดปฐมกระเบนเหน็บ วิธีการนวดคลาย
ตอนนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการกดนวดจุดปฐมกระเบนเหน็บ เครื่องมือในการนวดก็คือสันมือที่สองจุดนี้ อยู่ตรงนี้ ให้ทุกท่านดูหน่อยก็คือสองจุดนี้ครับ ครับ เอาละ เมื่อเข้าใจกันแล้ว เราก็จะใช้มือหนึ่งประคอง จากนั้นตุ่มสันมือกดไปที่เส้นกระเบนเหน็บ กดดันเข้าไปเป็นเส้นตรงนะครับ กดลึกแล้วค่อยเริ่มนวดคลายขึ้นลง ครับทางด้านนี้ก็ทำเหมือนกัน กดดัน เข้าไปที่เส้น จากนั้นนวดคลายขึ้นลง นี่คือวิธีการนวดคลายจุดปฐมกระเบนเหน็บครับ
จุดปฐมกระเบนเหน็บ ข้อควรระวัง
ตอนนี้จะมาอธิบายข้อควรระวังวิธีการกดและนวดคลายจุดปฐมกระเบนเหน็บครับ ข้อควรระวังจะต้องหาจุดตำแหน่งกระเบนเหน็บก่อนที่ชอบทำผิดกันก็คือ คิดว่ามุมกระเบนเหน็บมีความกว้างเท่าสันหลังเอว จากนั้นกดลงไปก็จะกดโดนกระดูก นี่คือข้อควรระวังจุดปฐมกระเบนเหน็บครับ
จุดปฐมกระเบนเหน็บ แก้ไขท่ากด
ครับตอนนี้เราจะสอนวิธีการหาและกดที่จุดกระเบนเหน็บ กระเบนเหน็บจะหาจากกระดูกตรงก้นกบนี่ ใช้นิ้วโป้งกดไว้ ใช้นิ้วสามนิ้วนิ้วแรกกดที่ด้านบนกระดูก หนีบนิ้วสามนิ้วติดกัน ขอบนิ้วด้านนอกของนิ้ว ตรงจุดนี้ก็คือจุดกระเบนเหน็บ พอเจอจุดบุ๋มข้างกระเบนเหน็บ แล้วไล่ขึ้นบน ไล่ไปสุดที่กระดูกตรงนี้ ครับเรามาดูกันวิธีการกดจะต้องทำยังไง กดจากฝั่งตรงข้ามเช่นกดด้านนั้น ผมยืนด้านนี้ ครับพอเจอจุดแล้วแขนเรากดลงไปแขนของเราหันฝ่ามือเข้า แล้วยกโค้งขึ้น ตรงนี้มันถึงจะแหลมนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ครับ พอเจอตำแหน่งก็เริ่ม ขึ้นลง ขึ้นลง ครับ ด้านขวาเราก็จะใช้แขนขวามากด สมมุติตอนนี้ผมจะกดด้านซ้าย ผมก็ต้องเดินไปด้านตรงข้ามครับด้านซ้ายเองก็เหมือนกันหากระดูกก้นกบใช้นิ้วสามนิ้วนิ้วแรกพาดที่ก้นกบหนีบนิ้วทั้งสามไว้ด้านข้างนิ้วนอกตรงจุดนี้ก็คือกระเบนเหน็บ ไล่ไปจนชนขอบกระดูกบนก็คือด้านล่างกระดูกตรงนี้แบบนี้นะครับ ครับ เมื่อเจอขอบกระดูกตรงจุดนี้ก็นับว่าเป็นจุดแรกทีนี้ด้านซ้ายเราก็จะใช้แขนซ้ายเหมือนเดิมกดลงไปที่จุดนี้แล้วต้องหันฝ่ามือเข้าตัว ศอกจะยกขึ้นเล็กน้อย แล้วก็กดขึ้นลง มาจุดที่สาม และจุดที่สี่ ครับ